เรื่องที่ 4 ผีที่เมรุ ณ ห้องเรียนชั้นม.5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเด็กนักเรียน2คนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน กำลังนั่งคุยกันถึงเรื่องผี โดยคนหนึ่งมีชื่อว่านัทมีความเชื่อในเรื่องของผีเป็นอย่างมาก แถมยังเป็นคนกลัวผีแบบที่สุดของที่สุด แต่อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าบาสกลับไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณเลย นอกจากจะไม่เชื่อแล้ว เขายังมองว่าเรื่องผีมันเป็นแค่เรื่องไร้สาระเรื่องหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจุดเริ่มต้นของการพูดกันในครั้งนี้มาจากนัทที่เริ่มเล่าเรื่องผีว่า เมื่อวานมีคนเดินผ่านท้ายวัดในช่วงดึก และเจอดีมาที่ท้ายวัด โดยเจอในลักษณะที่เห็นเหมือนมีเงาดำๆวิ่งตัดหน้าแล้วหายเข้าไปในเมรุ จนทำให้บาสถึงกับหลุดขำและพูดตอบกลับในทำนองว่าไร้สาระ จนเป็นประเด็นให้บาสอยากจะไปพิสูจน์ถึงเรื่องนี้กัน แต่อย่างไรก็ตาม นัทก็ยืนยันว่าเขาไม่มีทางไปด้วยแน่นอน และถ้าอยากไปก็ต้องไปคนเดียว มีหนำซ้ำนัทยังย้ำท้ายอีกว่าถ้าไม่กลัว ก็ไปคนเดียวได้สบายอยู่แล้ว เมรุท้ายวัดน่ะไปเลย เพราะเขาเจอที่นั่นล่ะบ่อยมาก หลังจากที่นัทพูดย้ำชัดว่าไม่ไป บาสก็ยังตัดสินใจว่าจะไปคนเดียว และบาสยังบอกนัทว่าเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดู พอตกลงได้แบบนั้น หลังเลิกเรียน บาสก็ไปจ้างรุ่นน้องคนหนึ่งให้ไปที่เมรุท้ายวัดด้วย โดยให้รุ่นน้องคนนั้นคอยถ่ายวิดีโอให้ ซึ่งทั้งสองก็คิดไว้ว่าช่วงดึกๆหน่อยค่อยออกไปละกัน จนกระทั่งมาถึงช่วงดึกๆ ทั้งสองก็เดินทางไปที่เมรุท้ายวัด เมื่อไปถึง บาสก็มองไปรอบๆที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืดและความเงียบ ก่อนบาสจะหันไปบอกรุ่นน้องให้ถ่ายวิดีโอ หลังจากนั้นบาสก็เดินไปรอบเมรุหนึ่งรอบ โดยมีรุ่นน้องเดินถ่ายวิดีโอตามไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเดินได้หนึ่งรอบบาสก็ไม่เจออะไรเลย บาสจึงตัดสินใจ เดินขึ้นไปบนเมรุ แล้วเอามือเคาะประตูเมรุพร้อมพูดว่ามีผีอยู่ไหม ออกมาให้เจอหน่อยสิ ซึ่งบาสก็เคาะอยู่นานสองนาน แต่ก็ไม่เจออะไรเลย บาสจึงหันหน้าไปหารุ่นน้องแบบหงุดหงิดหน่อยๆ พร้อมบ่นกับรุ่นน้องในทำนองที่ว่าตนจะมาเสียเวลาเพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้ทำไมกันวะ และพอรุ่นน้องเห็นบาสแสดงสีหน้าแบบเซ็งๆ รุ่นน้องจึงพูดขึ้นว่าพี่จะลองวิธีผมไหมล่ะ เพราะว่ากันว่าวิธีนี้ทำให้เห็นผีได้จริงๆ พอรุ่นน้องพูดจบ บาสก็มองหน้ารุ่นน้องแล้วยิ้ม ก่อนที่รุ่นน้องจะเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่าวิธีนี้ เขาให้ทำเที่ยงคืนหรือใกล้เที่ยงคืนจะดีที่สุด โดยสถานที่ในการทำพิธีจะเป็นเมรุวัดใดก็ได้ และก่อนทำพิธีให้ตั้งจิตอธิษฐานเดินวนรอบเมรุตามเข็มนาฬิกา3รอบก่อน แล้วมาอยู่ตรงหน้าเมรุ จากนั้นให้หันหลัง แล้วก้มลงมองลอดใต้หว่างขาเพราะเชื่อกันว่าผีจะมาปรากฏตัวให้เห็นพอรุ่นน้องพูดจบบาสก็หัวเราะชอบใจ และมองเป็นเรื่องขำเรื่องหนึ่งแต่ด้วยความที่บาสคิดว่า ไหนๆก็มาแล้วลองหน่อยคงไม่เสียหายอะไรหลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งรอให้เวลามันผ่านไปถึงเที่ยงคืนโดยในที่ระหว่างรอกันแบบเงียบๆอยู่ดีๆ ประตูเมรุก็ดังตบๆราวกับว่ามีคนทุบมาจากข้างในจนทำเอาทั้งบาสและรุ่นน้องตกใจแล้วหันควับไปมองทันทีซึ่งพอทั้งสองหันไปมองทุกอย่างมันก็ดูเงียบไปเลยและณตอนนั้นรุ่นน้องของบาสก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่และพยายามชวนบาสกลับแต่บาสไม่กลับมีหนำซ้ำบาสยังเดินดึงๆขึ้นไปบนเมรุตรงที่มีเสียงดังออกมาเมื่อกี้พร้อมเอามือทุบไปหลายทีแล้วพูดว่าถ้ามีก็ออกมาให้เห็นสิวะแต่พอบาสพูดแบบนั้นไปทุกอย่างก็ยังคงดูเงียบจนทำเอาบาสเริ่มหงุดหงิดหน่อยๆและภายใต้ความหงุดหงิดของบาสมันก็คือความกลัวของรุ่นน้องที่มาด้วยและรุ่นน้องพยายามบอกให้บาสใจเย็นๆเข้าไว้จนกระทั่งเวลาผ่านมาถึงเที่ยงคืนบาสก็เริ่มทำพิธีตามที่รุ่นน้องบอกโดยบาสเริ่มเดินวนรอบเมรุตามเข็มนาฬิกาซึ่งเดินรอบแรกและรอบสอง ทุกอย่างก็ยังคงเงียบแต่พอเดินรอบสาม หมาที่อยู่ในวัดก็เริ่มหอนลมก็เริ่มพัดไปมาแบบเย็นๆซึ่งณตอนนั้น รุ่นน้องของบาสเริ่มกลัวมากขึ้นเรื่อยๆและพยายามบอกให้บาสกลับและหยุดเล่นแต่บาสก็ไม่หยุดจนกระทั่งวนรอบสามบาสก็มาหยุดที่หน้าเมรุแล้วค่อยๆก้มหน้าลอดใต้หว่างขาทันทีและพอก้มลงไปปุ๊บบาสก็ร้องลั่นทันทีเพราะสิ่งที่บาสเห็นคือมีวิญญาณ 3-4 ดวง มายืนมองบาสก้มลอดใต้หว่างขาอยู่และที่มากกว่าการยืนมองคือมีวิญญาณอยู่ดวงหนึ่งคล้ายจะทำท่าเดียวกับบาสนั่นคือลอดใต้หว่างขาในระยะประชิดกับบาสจนทำให้บาสมองเห็นหน้ามันใกล้มากและหน้ามันเละเทะเต็มไปด้วยเลือดดวงตาสีแดงแถมมองบาสด้วยใบหน้าที่มีแต่ความโกรธพร้อมพูดตะโกนใส่บาสแบบประชิดว่ามึงอยากเห็นกูนักใช่ไหมซึ่งมันพูดพร้อมกับหัวเราะใส่หน้าบาสส่วนบาสก็ร้องดังลั่น พร้อมหมดสติไปเลยและแน่นอนว่า รุ่นน้องของบาสพอเจอบาสหมดสติก็วิ่งเข้าวัดไปทันทีซึ่งด้วยความที่บาสร้องเสียงดัง ก็ทำให้พระที่วัดถึงกับตื่นตระหนกกันทั้งวัดบวกกับรุ่นน้องของบาสวิ่งไปขอความช่วยเหลือด้วยจึงทำให้พระและเณรรีบมาที่เมรุทันทีพอมาถึงจากที่บาสหมดสติอยู่ก็กลายเป็นว่าบาสไปยืนลอดใต้หว่างขาส่องหน้าเข้าไปในเมรุพร้อมร้องไห้ดังมากจนพระต้องรีบขึ้นไปบนเมรุแล้วพูดว่าอาตมาขอบิณฑบาตนะโยมจึงทำให้บาสสามารถโยกตัวกลับมายืนได้ตามปกติหลังจากที่บาสโยกยืนได้ปกติบาสก็ร้องไห้หนักมากแถมกอดพระแน่นจนพระต้องรีบพาบาสออกจากที่นี่ไปพอออกไปได้บาสก็ยังคงสติหลุดอยู่จนพระต้องพรมน้ำมนต์ให้แล้วปลอบอยู่นานพอมีสติได้บาสก็เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะก้มลงครั้งแรกเขามีความรู้สึกว่า เหมือนมีใคร มากดหัวให้เขาก้มลงไปมองและพอเขาก้มไปเขาก็เจอผีซึ่งมันน่ากลัวมากและเขาก็จำได้ว่าเขาหมดสติไปแต่มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือไปยืนลอดใต้หว่างขาอยู่บนเมรุแล้วและที่สำคัญ สิ่งที่เขาเห็นมันน่ากลัวกว่าตอนแรกมากเพราะเขาเห็นวิญญาณสองตน นั่งล้วงเครื่องในป้อนกันอยู่ซึ่งมันเป็นอะไรที่สยดสยองมากบาสเล่าไปร้องไห้ไป จนพระต้องเตือนเขาในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นว่าอย่าเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะยิ่งเราไม่เห็นนั่นแหละมันยิ่งอันตรายและหลังจากวันนั้น บาสก็เชื่อสนิทใจในเรื่องของวิญญาณว่ามันมีจริง และเขาก็ไม่คิดที่จะลองดีแบบนี้อีกเลย